สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านจะเกิดโชคลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะและที่สำคัญ จะมีใครบางคนค่ะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของท่านบ้างในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้เพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้มีสติทั้งในเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะหากข้อไหนดีก็ลองนำไปปฏิบัติกับตัวท่านเองนะคะเรารู้ทิศทางดวงล่วงหน้าเรามักจะได้เปรียบเสมอนั่นเองค่ะเอาล่ะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2567 นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะได้ไปในที่ที่ท่านเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานจะได้พบเจอกับใครบางคนที่ท่านรู้จักแต่ไม่ได้เจอมานาน ด้านการทำงานในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานให้ดีๆบางท่านจะมีการย้ายงานกระทันหันมีดวงได้โยกย้ายค่ะย้ายจากที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งย้ายจากอีกสาขาหนึ่งไปอีกสาขาหนึ่งหรือบางท่านก็จะมีการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อหันไปทำสิ่งใหม่ๆที่ท่านอยากจะทำมานานนะคะคือพูดง่ายๆชาวลัคนาและชาวราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนั่นเองค่ะแต่หากท่านไม่ได้ย้ายไปไหนยังอยู่ที่เดิมยังนั่งโต๊ะเดิมก็ในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านก็จะไม่ค่อยนิ่งนะคะงานจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องหยุดงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่างานของท่านนั้นจะเข้ามามากมีงานเข้ามาเรื่อยๆมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบงานค่อนข้างวุ่นวาย คนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันบางท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ต้องทำงานประจำและงานพิเศษควบคู่กับงานประจำมีดวงได้ทำงานที่ท่านคาดไม่ถึง ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอให้ท่านใจเย็นๆมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆอย่าลนลานให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ห้ามประมาทเด็ดขาด ท่านจะต้องเช็คดูให้ดีๆเช็คแล้วเช็คอีกเช็คหลายๆรอบแล้วค่อยส่งงาน และที่สำคัญให้ท่านใช้วิธีจดบันทึกอย่าใช้แค่ความจำเพียงอย่างเดียวระวังทำงานผิดพลาดระวังลืมส่งงานระวังงานหลุดตกหล่นเพราะว่าท่านมีดวงจะได้ทำงานซ้ำจะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วนั่นเองนะคะข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามามักจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ง่ายเป็นปัญหาที่ท่านนั้นคุ้นชินส่งผลให้แก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ไวแต่จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามาและในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ท่านระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดระวังคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน ระวังนะคะท่านพูดอีกอย่างเขาจะฟังเป็นอีกอย่างแปลเป็นอีกอย่างระวังคนนินทาลับหลังระวังคนจ้องจับผิดระวังคนกลั่นแกล้งรังแกระวังนะคะท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำมีคนจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้มีคนพยายามที่จะจ้องรีเครดิตของท่านอยู่การทำงานต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆอย่าได้ประมาทคู่แข่งหรืออย่าได้ประมาทคนที่ไม่ชอบหน้าท่านอย่าได้ประมาทศัตรูในสายงานของท่านเอาเข้าจริงๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะศัตรูไม่สามารถทำอะไรท่านได้แต่แทนที่งานของท่านนั้นจะเดินหน้าไปได้นะคะกลับต้องสะดุดเพราะสิ่งที่มีใครบางคนเข้ามาก่อกวนทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า มีใครบางคนกลั่นแกล้งไม่ให้ความร่วมมืองานติดขัดมีปัญหาท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขบางงานจึงจะสำเร็จนั่นเองค่ะอย่าได้ประมาทคนนะคะและอย่าเชื่อใจใครมากอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปแต่หากท่านจะลงทุนกับช่องทางใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้ คิดดูให้ดีๆนะคะถ้าท่านไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆห้ามลงทุนโดยเด็ดขาดนะคะอย่าโลภมากอย่าเชื่อในสิ่งที่ใครบางคนเข้ามาพูดจาหว่านล้อมให้ท่านลงทุนให้จับตาการลงทุนให้ดีๆสำหรับท่านที่ลงทุนเป็นประจำหากเมื่อใดก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจก็ให้หยุดทันทีห้ามฝืนเด็ดขาดระวังนะคะ หากท่านฝืนทำระวังท่านจะได้ไม่คุ้มเสียในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองท่านใดที่ทำงานรับซ่อมรับเหมาต่อเติม service ในช่วงระยะเวลานี้นะคะงานของท่านจะเข้ามามากขึ้นแต่หากท่านจะรับงานก็ดูงานให้ดีๆระวังจะเจอกับงานที่ดูมองภายนอกดูเหมือนว่าจะง่ายแต่ว่าพอลงมือทำเข้าจริงๆกลับเป็นงานที่แอบซ่อนไว้ปัญหากลับกลายเป็นว่างานหนักกว่าเก่านะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆเรื่องการรับงานไม่ว่าท่านจะรับงานอิสระฟรีแลนซ์รับเหมารับซ่อมอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้พิจารณาดูงานให้ดีๆแล้วค่อย คุย เรื่องผลประโยชน์ที่ท่านจะได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าเชื่อใจใครมากอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปโดยเฉพาะเรื่องการทำงาน ระวังเขาจะทำให้งานของท่านมีปัญหาระวังเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนบางครั้งเขาจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้าบางเรื่องท่านจะต้องแก้ไขเองงานจึงจะสำเร็จระวังการสื่อสารผิดพลาดระวังท่านพูดอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างระวังอุปกรณ์การทำงานมีปัญหาพังเสียหายโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์โดยการที่ว่าใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในการทำงานเช่นใช้โทรศัพท์ใช้โน้ตบุ๊กระวังให้ดีๆนะคะระวังข้อมูลงานสูญหายสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายและท่านนั้น ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะระวังข้อมูลลูกค้าจะสูญหายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมเคล็ดลับดีๆนะคะช่วงนี้ท่านทำบุญแล้วขึ้นเพราะว่าจะมีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มามีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองและเมื่อใดก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหาให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพนะคะจะสำเร็จการเงินรายรับเข้ามามากขึ้นแต่ว่ารายจ่ายของท่านนั้นก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานเพิ่มเข้ามามีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของคู่ครองคนรักหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะไม่ว่าท่านจะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยค่ะไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมามีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้และหากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้นะคะอย่าลืมที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นอย่าเชื่อใจใครมากอย่าเผลอไปเล่าหรือว่าอย่าไประบายอะไรให้กับใครฟังในช่วงระยะเวลานี้ระวังนะคะเขาจะนำไปบอกต่อความลับจะถูกเปิดเผยบางครั้งสิ่งท่านพูดแค่1คำสมมุตินะเขาอาจจะขยับขยายเป็น5คำ10คำฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อดทนนิดนึง ให้ความลับอยู่กับตัวท่านไม่ต้องไปเล่าอะไรให้ใครฟังมากนะคะ ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านนั้น จะเป็นเงินลักษณะที่ว่า ได้มาจ่ายไปและการเงินที่ท่านจะได้มักจะมาจาก การลงมือทำมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองแต่โดยภาพรวมรายรับเข้ามามากขึ้นแน่นอนนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านหมุนเงินได้คล่องขึ้นแต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่ารายจ่ายค่อนข้างสูงจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะนั่นเองนะคะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุก ขออภัยนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะมีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาหากในคลิปนี้พูดคำว่าราศีกุมเข้ามาแทรกบ้างไม่ใช่นะคะคลิปนี้คือลัคนาราศีธนูค่ะเพราะว่าเราได้ทำราศีกุมไปก่อนหน้านั้นมันติดปากนั่นเองนะคะกราบขออภัยในความผิดพลาดล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บสวัสดีค่ะ